ของความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนออนุรักษณประทาน คือเพียรพยายามรักษากุศลคือความดีที่มีอยู่แล้วไม่เสื่อมไป ก็ได้นำเสนอเรื่องเมตตา แล้วก็พรหมวิหารซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ ที่มัน สร้างปัญหาขึ้นภายในสังคมเพราะเราไม่รักษาธรรมะเหล่านี้ ลักษณะที่เป็นจิตวิญญาณของความเป็นคนไทยเนี่ย มันได้จางหายไปโดยไม่น่าเชื่อ เพราะอะไรเพราะว่า ไอ้สภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นการ ลอกเลียนความคิด มาจากต่างชาติมากไป และสู่น้ำใจแบบไทยๆเนี่ยฮะ ไอ้โอบอ้อมอารีกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยอะไรอะไรต่างๆเนี่ย มันหายไปหมด มันไม่ใช่หมดหรอกแต่ว่าหายไป เราจะเห็นว่าความอาการยิ้มแย้มแจ่มใสแบบไทยๆเนี่ยมันก็หายไป หายไปเยอะไม่ใช่หายไปทั้งหมดหรอกว่าหายไปเยอะ และการไว้เนื้อเชื่อใจกันก็ยากขึ้น บางทีไว้เนื้อเชื่อใจกันไม่ได้ มันมีหลักการ อย่างหนึ่งที่น่าศึกษาทบทวนนะ ท่านทั้งหลายที่เคยอ่านเรื่องพระร่วง ซึ่งเป็นแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ เพื่อสร้างบ้านแปลงเมืองของยุคบรรพชน เป็นการสะท้อนจิตวิญญาณของบรรพชนไทย ที่หล่อหลอมอย่างน้อยก็ สื่อสัมพันธ์กัน เรียกว่าใจถึงใจกัน มันสามารถสร้างบ้านเมืองให้เป็นสุขอุทัยคือความสุขที่อุทัยขึ้นมาได้ คุณสมบัติเหล่านี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสรุปไว้ในตอนท้ายก่อนตอนก่อนจบเรื่องนะฮะจบเรื่องพระร่วง และมาได้นำมาลงไว้ใน ตอนหลังของหนังสือ มายกย่องอย่าเหยียบย่ำ เพราะเรามีความรู้สึกจริงๆว่า พออ่านร่างพระราชบัญญัติ ปฏิรูปการศึกษาแล้วเนี่ยมันเกิดสลดใจยังไงไม่รู้ มันใกล้ๆกับจิตวิญญาณของไทยมันหายไปเยอะ แล้วเรานึกภาพของ สังคมสงฆ์ภาพของพระศาสนาในโอกาสต่อไปว่ามันจะเป็นไปยังไงมันก็นึกไม่เคยออก แล้วในแวดวงของพระเองก็รู้สึกเป็นห่วง ที่จะปรับตัวเองให้อยู่ได้ท่ามกลาง การรู้การศึกษาเนี่ย แต่มาเองตอนนี้ก็ได้รับอาราธนาไปบรรยายในต่างจังหวัดหลายแห่งในเรื่องนี้ประเด็นเนี้ย ประเด็นที่ว่าพระสังฆาธิการควร ปรับปรุงตัวเองอย่างไรหรือว่าควรจะวางตัวยังไงในยุคที่มีการไปรูปการศึกษา ในตรงนี้ถ้าหากเราดึงเอาคุณสมบัติดั้งเดิมของความเป็นชนชาติไทย แม้แต่ที่ปรากฏในเพลงชาติเนี่ยนะ เราจะเห็นว่าแต่ละข้อเนี่ยมันเป็นสิ่งดีงาม และเป็นจิตวิญญาณของความเป็นคนไทย ท่านสะท้อนออกมาให้เราเห็นว่า สามัคคีเสียสละกล้าหาญรักสงบ แล้วก็ไปผนวกกับคำว่ารู้จักประสานประโยชน์ แต่ถ้าเราดูให้ดีว่าเวลาเนี้ยสามัคคีเป็นยังไงบ้าง หน่วยเล็กๆภายในบ้านเนี่ย บ้านเป็นสวรรค์วิมานได้ไหม อยู่ร่วมกันด้วยความรักสามัคคี แต่ละฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ลูกก็ทำหน้าที่ของลูกสามีภรรยาก็ทำหน้าที่ต่อกันอย่างดีแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเข้าใจกัน คือไม่ใช่ไปเล็งผลเลิศอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นสมมติว่าพ่อมีภารกิจพ่อแม่มีภารกิจในการหาเงินหาทองมาเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ย ไอ้ลูกจะเรียกร้องการดูแลใจใส่จากพ่อแม่จน ตอนพ่อทิ้งการงานหมายความมากอดคอกันจมน้ำตายเนี่ยลูกต้องเข้าใจตรงนี้หรือไม่ โดยการสามีต้องทำงานเป็นกะต้องหามรุ่งหามค่ำและไม่ได้ค่อยกลับบ้านเนี่ยปัญญาเข้าใจประเด็นนี้ไหม หรือปัญญามีงานมีการ ซึ่งจะต้องอยู่ ในเวลาที่ผิดปกติ กลับมาอยู่กะดึกกะอะไรต่ออะไรต่างๆสามีเข้าใจหรือเปล่า ลูกเข้าใจหรือเปล่า และนี่เป็นสิ่งที่ เป็นจิตวิญญาณของความเป็นครอบครัว ซึ่งก็มาจากพื้นฐานความรักความเข้าใจกัน เคย มีญาตินะ ก็เป็นลูกผู้น้อง ก็เป็นข้าราชการฝ่ายปกครองตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นผู้ว่าราชการ เขามีภรรยา คนหนึ่งนะฮะ ก็มีอาชีพเป็นนักธุรกิจ เราเห็นทันทีเลยว่าสองคนนี้จะอยู่กันยาก เพราะชีวิตนักธุรกิจมันคิดอีกระบบหนึ่ง คือต้องไปหาลูกค้าต้องมีมนุษยสัมพันธ์สูงต้องรู้จักประนีประนอมประสานประโยชน์ แต่นักปกครองเนี่ยคนไปหาเขา แล้วก็มีความเป็นเจ้าขุนมูลนายอยู่ ก็ยังนึกกันนะนึกว่าคงอยู่กันยาก แต่ในที่สุดก็เลิกรากันไป ปัญหานี้คือปัญหาความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในความเป็นของบุคคลเหล่านั้น บุคคลเหล่านั้นเป็นอย่างนั้นทำงานอย่างนั้น พฤติกรรมต่างๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพื่อเหมาะสมกับงานของเขา จะเขาให้มากลับบ้านตามเวลามันไม่ได้นะเพราะงานยังไม่เลิก แต่แม้เนี่ยตรงนี้เราไม่ได้ปรึกษากันมันมีอยู่เยอะเลย กลายเป็นสุญญากาศ ของการอยู่ร่วมกัน มันก็กลายเป็นความไม่สามัคคี นั่นคือจุดย่อยที่สุดนะฮะคือครอบครัวเนี่ย เพียงแต่เรามองจุดใหญ่ๆวัดวาอารามองค์กรสถาบัน กรมกองต่างๆตลอดถึงกระทรวงตลอดถึงเป็นรัฐนะฮะ คือยังมองด้วยความชื่นชมอย่างหนึ่งท่านผู้ฟังสังเกตไหม ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีตัวรัฐมนตรีเนี่ยมาวิจารณ์นายก เป็นมา5-6 เดือนแล้วนะฮะ แล้วทุกคนรักหวงแหนแล้วก็ปกป้อง อันนี้คือสิ่งที่เราหาดูได้ยากนะฮะ แล้วก็รัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ยก็เคยอย่างนั้น ว่าตัวรัฐมนตรีเนี่ยไม่เคยได้ยินวิจารณ์ตัวนายกของตัวเอง อันนี้คือหลักการในการอยู่ร่วมกัน นั่นก็หมายความว่ามันมีสามัคคีภาพสามัคคีคือสามัคคีรสนะฮะ มันจะเป็นการประสานประโยชน์อะไรก็ไม่รู้แต่เราก็ชื่นชม แต่บางทีเนี่ยรัฐมนตรีอย่างที่ญี่ปุ่นตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศ ตอนต้นเดือนสิงหาเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศมาขัดแย้งกับรัฐนายกรัฐมนตรีอยู่เนี่ย เพราะการทำความเข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ การนำออกมาพูด เขาเรียกอะไรล่ะ โบราณเนี่ยเขาห้ามแต่เวลานี้เข้ามาอยู่ในสังคมไทยเยอะแล้วกลายเป็นปัญหาน่ากลัว สาวไส้ให้กากิน คือยุคสื่อสารมวลชนมีอิสระเสรีภาพจนไม่ไร้ขอบเขตนะฮะ คล้ายๆกับเป็นอภิสิทธิชนอีกชั้นหนึ่งในแผ่นดินนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะเรื่องที่ควรจะพูดหรือไม่ควรพูดเนี่ยเธอถือว่าเป็นข่าว แล้วก็อ้างสิทธิไม่รู้เอามาจากไหนนะสิทธิที่จะเสนอทุกข่าวเนี่ย เคยถามเมื่อทีวันก่อน นักข่าวก็พูดในลักษณะนี้บอกไม่จริงหรอกคุณ ก็จบนิเทศ บอกไม่จริงหรอก สมมติว่าพ่อแม่เรามีปัญหาเนี่ยคุณจะเสนอหรือเปล่า ก็ไม่เสนออ้าวแล้วเวลาพ่อแม่คนอื่นทำไมคุณเสนอทำไม นี่คือปัญหา ที่ว่ามันไปตอกลิ่มให้เกิดความแตกแยกกัน เพราะในการส่งเสริมสามัคคีนี่หลักการสำคัญว่าพื้นฐานความรู้สึกต่อกันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ความสามัคคีเป็นเรื่องคนกับคน การประสานกันโดยความมีน้ำใจคือ มีความรู้สึกเป็นมิตรต่อกัน นั้นก็ที่จริงก็มาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นแหละแต่มันออกมาเป็นพฤติกรรมแล้วเน้นที่เมตตา พุทธเจ้าทรงแสดงหลักเขาเรียกว่าสารานิยธรรม คือธรรมะที่เชื่อมโยงจิตใจของบุคคลเนี่ยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นหลักการในการสร้างความรัก สร้างความเคารพ แล้วก็ยุติการทะเลาะวิวาทกัน เมื่อเรารักกันเราเคารพกันไม่ทะเลาะวิวาทกัน มันก็จะเกิดอาการสงเคราะห์กัน เมื่อสงเคราะห์กันก็มีความรักใคร่ผูกพันกันเชื่อมโยงกัน กลายเป็นอาการจะเรียกว่าให้ท่านท่านจะให้ตอบสนองนอบท่านท่านจะปองนอบไว้รักท่านท่านจะครองความรักเรานา สามสิ่งนี้เว้นไว้แด่ผู้ทรชน พอมาถึงจุดนั้นเนี่ย มันก็กลายเป็นสามัคคี เอกภาพทางความคิดทางกิจกรรมทางผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นแต่ปัญหาว่าทำยังไงจะเกิดขึ้นมาได้ ธรรมะที่ควรจะรักษาถ้าไม่รักษาก็ต้องเพิ่มพูนขึ้นนะฮะ หมายความว่าถ้ายังไม่มีก็ต้องใช้หลักภาวนาประทานถ้ามีแล้วก็ใช้หลักอนุรักขณาประทาน นั่นก็คือเมตตาที่แสดงออก สัมผัสได้เป็นรูปธรรม ผมใช้คำว่าเมตตากายกรรมมังคือทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคนเนี่ยให้ทำโดยเมตตา มุ่งประโยชน์มุ่งเกื้อกูลมุ่งความสุขแก่เขาเป็นที่ตั้ง จะทำอะไรจะพูดอะไร ทำไปแล้วพูดไปแล้วเนี่ยเขาจะรับประโยชน์อะไร เวลาพูดเนี่ยก็พูดด้วยเมตตาวจีกรรม เราจะเห็นว่าเรื่องบางเรื่อง คือเราไม่รู้ว่าเราจะพูดได้ไง วันก่อนมีนักข่าวก็โทรมาสัมภาษณ์เรื่องพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ เขาบอกยังไม่รู้ ว่ามันฉบับมันเป็นยังไงข้อความยังไงกี่มาตราอะไรแต่อะไรเนี่ยเรายังไม่รู้ พอดูสับสนคล้ายๆกับมีหลายมาตรานะฮะที่ดูข่าวเนี่ยคล้ายๆจะมีหลายมาตรา และที่อยู่ที่ รัฐบาลเวลาเนี้ยมันคือฉบับไหน เพราะจริงก็เคยเห็นอยู่หลายมาตรานะแต่ฟังหนังสือพิมพ์เลยมันดูไม่ใช่อ่ะ เลยเราก็ไม่แน่ใจ ไอ้นี่คือถ้าเราไม่รู้เราก็พูดไม่ได้ ก็ขอให้วิจารณ์ว่าวิจารณ์ได้อย่างไงวิจารณ์แล้วเขาต้องรู้ก่อน มันต้องมีเมตตาจิต เมตตาจิตต่อผู้ทำสิ่งเหล่านั้นและต่อบุคคลทั้งหลาย และถ้าเราวิจารณ์ไปมันก็ไปเพิ่มข้อมูลสับสนขึ้นมาอีกข้อหนึ่ง เพราะเราก็ไม่รู้ แล้วเราเองก็เป็นบาป ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพื้นฐานมาจากเมตตามโนกรรม ความคิดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดว่าเราคิดต่อการคิดยังไง คิดด้วยความเป็นพระภิกษุเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงมองว่าเพื่อนสัพพมาจารีบ้าง คือผู้ประพฤติธรรมร่วมกัน แล้วก็ ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันนะฮะเรียกว่าสาธรรมิกแปลว่าประพฤติธรรมร่วมกัน คือเราจะเป็นยังไงก็ตามแหละที่แน่นอนที่สุดเราต้องเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะร่วมโลกด้วยกันนะ เราอาจจะไม่เป็นไม่เกี่ยวข้องกันอย่างอื่นแต่ว่าการร่วมโลกการร่วมชาติร่วมศาสนาร่วมพระมหากษัตริย์เนี่ย อาจจะร่วมกันบ้างไม่ร่วมบ้างแต่ว่าร่วมโลกกับร่วมเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันต้องร่วมกันแน่นอน เพราะเมื่อพูดถึงหรือพูดด้วยก็พูดกันด้วยเมตตา มันอาจจะมีการท้วงติงตักเตือนห้ามปรามแต่มันเกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์ก็พูดได้นะฮะเพราะว่าหลักการสำคัญเนี่ยเขามองที่ตัวประโยชน์ ถ้าเรียกเมตตาวาจาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า จะต้องพูดเฉพาะที่ไพเราะอ่อนหวานอย่างเดียว บางครั้งอาจจะมีการตำหนิท้วงติงดุด่าห้ามปรามตักเตือน หรือบางครั้งบางคราวก็อาจจะ ใช้วิธีประจานอะไรก็ได้นะ ถ้าเราทำด้วยความเมตตาต่อเขาเนี่ย คือคนบางคนฝึกยากมันก็มีวิธีในการฝึก แต่สรุปว่าเราทำไปด้วยเมตตา แล้วก็เป็นการเฉลี่ยผลประโยชน์ต่างๆมีการสงเคราะห์กันด้วยวัตถุสิ่งของเนี่ย โดยการอนุเคราะห์บ้างโดยการสงเคราะห์บ้าง แบ่งกันกินแบ่งกันใช้บ้างเขาเดือดร้อนเราช่วยเหลือเขาบ้างเนี่ย ไอ้นี่คือการผูกพันน้ำใจ คือสิ่งที่ให้บางครั้งเนี่ยมันได้จังหวะ คือให้ไปถูกจังหวะพอดีแล้วถ้าค่าของเงินเนี่ยที่จริงไม่มาก แต่มันค่าของน้ำใจเนี่ยมันมาก เช่นคนกำลังประสบปัญหาเนี่ยเราก็ไปช่วยเขาก็ไม่มากอะไรอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีตรงนั้นเขาอันตราย ตรงนั้นกลายเป็นเรื่องมีค่าสำหรับเขา หลักการในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเราจะเห็นว่าพระเนี่ยคือถ้าเรามองดูให้ดีนะ เราเป็นคนวงในแล้วก็ดูดีเขาคิด พิจารณาคล้ายๆกับ เป็นสร้างสังคมตัวอย่างสังคมต้นแบบขึ้นมา คือให้สามารถจะอยู่ได้อะคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็ตามวรรณะวันเนอะอะไรต่ออะไรต่างๆเราจะเห็นว่าพระเรานี่มีทุกวรรณะ แล้วก็ที่ไปที่มาเนี่ยจะแตกต่างกันเลย บางทีนี่ลูกกรรมกรเนี่ยลูกกรรมกรลูกตาสีตาสายายมายายมีเนี่ย แล้วก็ได้บวชพระก็เจริญเติบโตขึ้นมามีพรรษายุการเป็นอุปัชฌายะอาจารย์ก็อาจจะบวชเจ้านาย เป็นพระองค์เจ้าเป็นเจ้าฟ้าเป็นอะไรต่ออะไรก็ตามก็เรามีอยู่ในประวัติศาสตร์ เราสังเกตว่านี่ก็คือหลักการที่ คล้ายๆกับสร้างสังคมต้นแบบขึ้นมาว่ามนุษย์ที่จริงเนี่ยสามารถอยู่ได้ แต่ว่าเธอต้องเอาใจเชื่อมใจนะ เธอต้องมีเมตตา ทางกายทางวาจาทางใจออกมาแล้วก็พิสูจน์ได้เห็นว่าอยู่ร่วมกันก็แสดงความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารีโดยเฉพาะคือสังคมเนี่ย คือได้ยินพระบ่นอยู่บ่อยตอนเนี้ย คือพระผู้น้อยถูกเรียอะไรกันเยอะนะฮะเรียอะไรมาก สังคมพระนี่เรียอะไรน่าดูนะฮะ อย่าคิดว่าจะโดนเรียอะไรเฉพาะโยมนะฮะ แต่นั่นก็คือสังคม แต่จริงๆพระผู้น้อยเนี่ยเขาก็ไม่มีกำลังมากพอที่จะไปช่วยเหลือ ที่จะไปกระทำอย่างนั้นก็แน่นอนนะมันอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้น คือทำยังไงว่าไอ้เนื้อหาสาระจริงๆเนี่ยเมตตาเนี่ยไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่งเมตตาแต่เมตตากันทุกคน เมตตาต่อกันนะฮะเป็นเมตตาต่อกัน เมตตากันและกัน ไม่ใช่ว่ากะเกณฑ์ว่าให้ผู้ น้อยเสียสละเพื่อผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่เสียสละเพื่อผู้น้อยไม่ใช่ก็ต้องเสียสละด้วยกัน ปัญหาที่มันเกิดถ้าเราลองสังเกตเนี่ยนะ คือสังเกตมานานแล้วนะ ว่าสังคมเรามันชอบกฎเนี่ย มันเป็นสังคมผู้น้อยเลี้ยงผู้ใหญ่ โดยเฉพาะบางทีแม้แต่สังคมพระเองเนี่ย วันเกิดพระผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ต้องเอาไปถวายวันเข้าพรรษาก็ต้องเอาไปถวายวันเกิดของเราก็ต้องเอาไปถวาย วันปีใหม่ก็ต้องเอาไปถวายเองแล้วผู้ใหญ่ให้เราตรงไหน อันนี้คือสังคมไม่ได้คิดนะ แล้วมันเป็นแบบที่ไปจำลองมาจากข้างนอก ลองสังเกตนะว่าวันเกิดผู้ใหญ่อะไรต่ออะไรเนี่ย ผู้น้อยขนไปให้ท่าน พลึกพลือเลย แต่วันเกิดผู้น้อยนี่ผู้ใหญ่เอามาให้มั่งปะ นั่นคือสิ่งที่ต้องคิดนะ เพราะว่าโดยเนื้อหาสาระแล้วเนี่ยมันเป็นกิริยาปฏิกิริยา แต่บางทีอุปัชฌายะอาจารย์เนี่ยก็ทำหน้าที่แค่บวชแล้วก็จบเลยไม่สั่งสอนไม่สงเคราะห์ไม่อนุเคราะห์อะไรเลยบวชเสร็จก็จบเป็นอุปัชฌาย์เป็ด แล้วก็ผู้น้อยก็ต้องตอบแทนบุญคุณทดแทนบุญคุณสารพัดนะ นี่คือปัญหาว่าช่องว่างตรงนี้ถ้าเราแก้ไม่ได้ในโอกาสต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบธุรกิจไปหมด แม้แต่โรงเรียนเนี่ยนะฮะโรงเรียนถ้าเราไม่คิดได้ดีแล้วเนี่ยพื้นฐานที่ขาดการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยในที่สุดเนี่ยโรงเรียนก็จะกลายเป็นธุรกิจ นักเรียนนักศึกษาก็จะมาซื้อวิชาจากครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็กลายเป็นพ่อค้าขาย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 อันนี้ก็ซื้อซื้อซื้อแล้วก็กลับแล้วก็จบ ไม่มีความผูกพันทางใจ นั่นคือจุดที่เป็นอันตราย เพราะว่าในแนวการอยู่ร่วมกันเนี่ย เราจะเห็นว่าโดยหลักแล้วเนี่ยผู้ใหญ่สงเคราะห์ผู้น้อยก่อนนะ แล้วเมื่อผู้น้อยเจริญเติบโตขึ้นมาก็ทดแทนคุณผู้ใหญ่ เป็นรูปของกิริยาปฏิกิริยา เพราะแนวตรงนี้พระเจ้าทรงสอนในแนวกิริยาปฏิกิริยาแล้วก็ไม่จำกัดวัยนะไม่จำกัดวัยของบุคคล แล้วก็อยู่ในศีลเสมอกันอยู่ในกฎเกณฑ์ระเบียบแบบแผนต่างๆเสมอกันเราเรียกว่าศีลสามัญญาตาเนี่ย แล้วก็ปรับความเห็นให้ยุติในแนวเดียวกัน หมายความไม่ใช่เห็นกันเป๊ะตรงทุกตัวนะฮะแต่ว่าความเห็นหลักๆเนี่ย ก็เป็นหลักๆเราต้องรักษาไว้เช่นเนี้ยเช่นความรู้ระดับพระญาณของพุทธเจ้าเนี่ย เรื่องสังสารวัฏเรื่องกรรมเรื่องนรกสวรรค์เรื่องชาตินี้ชาติหน้าเนี่ยมันไปขัดแย้งกันไม่ได้อะ ในหมู่พระแล้วใครจะไปพูดเอานิพพานไปไว้ในที่ใดที่หนึ่งมันไม่ได้ มันไม่มีในศาสนาทิฏฐิมันก็แตก วันก่อนก็เตือนกรมวิชาการก็ไปก็เขานิมนต์ไปประชุมที่จึงกรมการศาสนานิมนต์ไปประชุมร่วมของเขานะ มาก็ตั้งข้อสังเกตไปบอกว่าไอ้เนื้อหาหลักสูตรวิชาพระพุทธศาสนานี่เราเป็นห่วง เพราะเขาจะใช้คำคล้ายๆกับเป็นแนวให้เอาไปเขียนเอา หัวข้อธรรมะเหล่านั้นให้นำไปอธิบายเอา ให้สอดคล้องกับพื้นถิ่นเหล่านั้นบอกว่าไม่ได้อะ วิชาพุทธศาสนาต้องเป็นวิชากลาง แล้วเป็นนักวิชาการทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะและต้องยุติด้วยพระไตรปิฎก สามารถที่จะถามหาที่พระไตรปิฎกได้ว่าอยู่ตรงไหนข้อความนั้นอาจจะร้อยเรียงเป็นภาษาไทยเรียบร้อย โดยไม่มีกลิ่นไอของภาษาบาลีอยู่ก็ได้ แต่เนื้อหานั้นจะต้องยุติด้วยภาษาบาลีโดยเฉพาะเนื้อหา ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างอธิบาย เพราะเวลานี้ศาสนาพุทธเราเนี่ยนะฮะมีปัญหามากที่ว่า เราเป็นเถรวาทคือยึดถือวาทะของพระอรหันต์ทั้งหลาย แต่ว่าปฏิบัติการทั่วไปมีเข้าของอาจริยวาทที่จะเยอะมาก เชิดชูลูกอาจารย์ตัวเองแบกอาจารย์ตัวเองใส่พกไปด้วยนะฮะใส่บ่าไปด้วยไปถึงก็เชิดชูทุกแห่ง แล้วพระพุทธเจ้าไปวางไว้ที่ไหน นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเราสามัคคีเนี่ยถ้าเราสามัคคีกันเนี่ยต้องอยู่ในศีลที่เสมอกันและทิฏฐิเสมอกัน นั่นก็สามารถสร้างสามัคคีได้ เพราะหลักการสาราณียธรรมที่ทรงแสดงไว้เพียง6ข้อเท่านั้นเองแต่อย่าลืมว่าฐานใหญ่เนี่ย คือฐานของเมตตากับฐานของปัญญา แล้วก็ความมีน้ำใจ คือเมตตามันออกมามันคือมีน้ำใจเองไม่ต้องพูดว่านะฮะ เป็นการ สะท้อนธรรมะออกมาให้เป็นรูปธรรม เราต้องการทั้งหมด ความรักกันเราก็ต้องการเคารพกันก็ต้องการไม่ทะเลาะกันก็ต้องการสงเคราะห์กันก็ต้องการสามัคคีก็ต้องการเอกีภาพก็ต้องการ แต่เราไม่ได้สร้างเหตุ เราขาดแคลนตัวเหตุเนี่ย ความเป็นเราเป็นเขาจึงปรากฏค่อนข้างแพร่หลายแล้วก็น่าอึดอัดนะ คือในที่บางแห่งนี่เรารู้สึกอึดอัด มันเป็นบรรยากาศที่ชอบกลอาตมาเคยไป คราวหนึ่งนะฮะคือเรา ไปรับรางวัลกิตติคุณสัมพันธ์สังเงินเขารุ่นต้นๆเนี่ยนานๆสมัยท่านเปรม แล้วต่อมาเนี่ยมันมีอยู่คราวหนึ่งเขานิมนต์ไปในฐานะเป็นรุ่นก่อนนะ คือเรามีความรู้สึกว่ามันสังคมเนี่ยมันบีบยังไงชอบคนคล้ายๆกับไม่จริงใจอะไรกัน มันก็เสแสร้งตีหน้าอะไรต่ออะไรออกมา มันก็เลยก็พอดีเราก็ไม่เคยไปอีกเลยนะ มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะอะไรเพราะว่า ในที่บางแห่งเนี่ยมันจิตมันสัมผัสได้นะฮะมันรู้สึกอึดอัด เพราะอะไรเพราะว่า อาการที่แสดงไม่ใช่จิต จิตไม่ได้สะท้อนมาจริงๆแต่เป็นการตีสีหน้าเฉยๆก็เรียกว่า ก็ยิ้มก็ยิ้มไปอย่างนั้นเอง แต่ถ้าเรามีปรับพื้นฐานอย่างนี้ได้ เอกภาพ ทางความคิดทางกิจกรรมทางผลประโยชน์มันก็เกิดขึ้นมาได้ แล้วคนเราจะ ให้เกียรติยกย่องกันเคารพกันรักกันในกันไม่ใช่ว่าให้ผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่อย่างเดียวนะผู้ใหญ่ก็ต้องเคารพผู้น้อยนะฮะโดยหลักการปฏิบัติแล้วเนี่ย ไหว้ก็ไหว้ตอบเลย ทำสามีจิกรรมก็ทำสามีจิกรรมตอบไม่ใช่ว่ากะเกณฑ์ให้ ผู้น้อยเท่านั้นที่จะต้องปฏิบัติเป็นธรรมะสำหรับคนทุกคนทุกชีวิตในโลกนี้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ควรแก่การอนุรักษ์คณะประธานคือเปลี่ยนพยายามรักษาไว้อีกชุดหนึ่ง ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี